ดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอพี่ใหม่ดาวิกาเป็นแฟนคลับตั้งแต่ที่เขาออกเอ่อหนัง
ไม่น่า
แม่นาค
อ่า
ใช่คือเป็นแฟนคลับตั้งแต่วันนั้นเลย แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอแบบตัวจริงสวยมากค่ะแต่ว่าจริงๆมันเราไม่ได้มีอะไรกันเลยแล้วจริง
เออ ใช่ใช่
ๆ การที่เรายืนใน
position
position ถ่ายรูปมันไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งของใครเลยนะคะ
Position
มันแค่แบบถ่ายรูปแล้วก็แค่นั้นนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนไม่ต้องไปไปคอมเมนต์หรือไปสร้างอะไรที่มันไม่จริง เพื่อที่จะไปให้คนอื่นเสียความรู้สึกนะคะใช่ใช่
เห็นที่พี่ใหม่โพสต์ไหมครับว่าเขาก็แบบนาทีนี้ต้องเป็นหนูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ใช่ ใช่เห็นต้องขอบคุณด้วยค่ะ
Dreaming of the sunshine. Dreaming of the sunshine.
Universe อะค่ะให้ให้โอกาสแอนยังไงบ้างบางทีงานบางงานแอนก็อาจจะยังไม่ได้เคยทำเลยถูกไหมคะ
อืมใช่
ให้โอกาสยังไงบ้างอะคะ
จริงๆมาแอนไม่ได้คิดว่ามันแล้วแต่งานนะคะ แต่มันแล้วแต่แพลตฟอร์มที่เขาให้มาเขาให้แพลตฟอร์มให้แอนให้กว้างขึ้นให้มีคนรู้จักแอนมากขึ้น รู้จักความสามารถของแอนมากขึ้น ซึ่งคนที่รู้จักความสามารถก็จะจ้างให้เรามีงานมากขึ้น แต่ว่ามันเป็นงานที่แอนได้ทำมาอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าเพียงแค่แพลตฟอร์มมัน is more widespread, more international.
อ่า
อย่างอย่างโอกาสต่างๆแอนก็รู้จักคนที่เอ่อเป็นผู้บริหารด้วยคนหลากหลายกลุ่มเลยเหมือนกันจากจากการได้วงเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ผู้ใหญ่ทุกคนเห็นความสามารถของแอน แล้วก็จริงๆอ่ะอันนี้เป็นอะไรที่แอนไปขอย่าโมตลอดเลย
โอ้
ขอให้ผู้ใหญ่เห็นแอนแล้วก็เห็นความสามารถของแอนใช
เออแล้วเขาก็รัก่แอนแบบสุดหัวใจนะเขา
แอนก็แอนก็รักเขาทุกคนนะแอนรักผู้ใหญ่ทุกคนทุกคนน่ารักมาก
โอ้โอ้
ๆ เลย ยิ่งแม่แอล
อืม
น่ารักที่สุดค่ะ
จริงเพราะแม่เอาพูดแบบอย่าง
เออ
รักน้องแอนที่สุดเลยเออ
หลาย หลายคนแซวเรื่องบัตรค่ะ
<laughs> เออเรื่องบัตรมันยังไงนะ
พอมันแบบว่า โอ้ my god
เออมันโอ้ my god มากนะ
ใช่เป็นบัตรแรกของ M Privilege M Card ที่เอ่อ together กับ Visa
อืม
ซึ่งเป็นบัตรแรกแล้วก็บัตรของแอนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแอนยังไม่รู้ว่าใช้ยังไง
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้ง
เอา
แต่เขาแต่เขาบอกว่าวาสนาน้องแอนนะ
หนึ่ง
<laughs> เออ
คะ
แปลว่าอะไรคะ
มูล
วงเงินมันสูงมากลูก
วาสนา บุญบุญบุญเยอะอ่ะบุญเยอะอ่ะเออแบบมันรูด
อ๋อย่าโมนะคะทุกคนค่ะ
อ่า
เล็งไว้หรือยังว่าจะซื้ออะไรชิ้นแรกจะช็อปอะไรชิ้นแรกของคุณแอน
เอ่อยังไม่ได้คิดค่ะ แต่ว่าอย่างแรกก็อยากอยากเอาอะไรให้แม่แอลวันเล็กๆ
อ่
อ๋อ
ขอบการขอบคุณค่ะ
า เออเออ
แต่ว่าอย่าบอกนะ
อ้าวไม่บอกไม่ทันแล้ว
ไม่ ค่ะดูกล้อง ดูไลฟ์อยู่
ไม่ทันแล้วเขาดูไลฟ์อยู่
ค่ะ
แต่ว่าการออกงานเยอะๆมันเพิ่มอะไรให้น้องแอนบ้างแบบอย่างพี่เจอหนูบ่อยอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนสนุกขึ้นตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ การที่แอนออกมาออกงานบ่อยๆ แอนก็ มีความ comfortable มากขึ้น ความมั่นใจมากขึ้นนั้นก็ค่อยๆเปิดเปิด
เออ
pers- personality ของแอนให้ทุกคนเห็นนั้นก็แบบชิลๆมากขึ้นไม่ได้แบบเก่งเท่าไหร่ค่ะ
อ่า
พอพอมีงานเยอะแล้วลุคของแอนแต่ละวันมันแบบสวยฉ่ำมันจึ้งทุกวันแบบพี่ๆกระเทยก็ว่าสวยสะใจกระเทยมาก
กลัวมากเลยวันหนึ่งที่ไม่สวยโดนสาปแน่
แสดงว่ามีกดดันนิดๆว่าเฮ้ยวันนี้จะ
เออ
เออ
ถูกใจแม่แม่หรือเปล่า
หนูต้องสวยทุกวันค่ะ
เออแต่พี่กระเทยก็มาทวงรูปทวงแบบโซเชียลน้องแอนตลอดเลยนะ
ใช่ใช่
บอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่แอนจะอัพไอจีบ้างนะอะไรเงี้ย
ต้องถามว่าแอนกลับบ้านกี่โมงก่อน
โอ้
กว่ากว่าจะกลับบ้านคือพี่กระเทยนอนหลับแล้วหนูก็อ้าวโอเคพรุ่งนี้ก็ได้ลงพรุ่งนี้ก็ได้
อ่า
อืม
แต่ใจเย็นๆกับหนูนะ
แต่ความฮอตมันก็มาพร้อมกับดราม่าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างงานล่าสุดที่ไปออกงานมาอย่างเงี้ยมันก็มีคนจับกระแสว่าเฮ้ยมี
เออ
มาที่ยืนกับ
มีแอนมีน้องใหม่ดาวิกาแต่พี่ใหม่ดาวิกาไม่ได้ยืนกลางเห็นกระแสบ้างไหมลูกเออ
ใช่ เห็นเห็นด้วยค่ะ แต่ว่าจริงๆมันเราไม่ได้มีอะไรกันเลย เราจริง
ใช่ใช่เออ
ๆ การที่เรายืนใน
position
position ถ่ายรูปมันไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งของใครเลยนะคะแอนก็แบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ใหม่ดาวิกาเป็นแฟนคลับตั้งแต่ที่เขาออกเอ่อหนัง
position
แม่น่า
แม่นาค
อ่า
ใช่คือเป็นแฟนคลับตั้งแต่วันนั้นเลย แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอแบบตัวจริงสวยมากค่ะใช่
เออเห็นที่พี่ใหม่โพสต์ไหมครับว่าเขาก็แบบนาทีนี้ต้องเป็นหนูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ใช่ ใช่เห็นต้องขอบคุณด้วยค่ะ
อยากจะพูดถึงดราม่าตรงนี้ยังไงบ้างบางคนก็ยังแบบอ่ะก็ยังไม่ยังไม่
ยังไม่ move on จากดราม่าที่เกิดขึ้นในในโซเชียลอยากจะบอกแฟนๆว่ายังไงบ้าง
ดราม่าเกี่ยวกับ
อันนี้ค่ะ
พี่ใหม่
ไออันนี้ใหม่พี่ใหม่
อันนี้ใช่ไหม จริงๆ มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลยค่ะสส่วนมากเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากความคิดของเราที่เราสร้างขึ้นมาเองแต่ว่าเหมือนที่แอนได้บอกนะคะ
เออ
การที่เราเรียงบนแถวมันไม่ได้เกี่ยวกับระดับของใครหรือว่าหน้าที่ของใครเลย มันแค่แบบถ่ายรูปแล้วก็แค่นั้นนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนไม่ต้องไปไปคอมเมนต์หรือไปสร้างอะไรที่มันไม่จริง เพื่อที่จะไปให้คนอื่นเสียความรู้สึกนะคะ
อยากอยากจะแอน
พอมันมีดราม่าได้มีโอกาสได้คุยกับตัวของพี่ใหม่เองไหมคะแอน
มีไดเรกมีไดเรกพี่ใหม่
อะไรนะคะ
เออไดเรกไปหาพี่ใหม่ไหมหรือว่าพี่
อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ก็บอกว่ายินดีที่ได้รู้จัก
ใหม่
อ่า
love you จริงๆเขาเป็นคนน่ารักมาดูกรี๊ดกร๊าดข้างหน้าเขาหนู
จริงจริงๆกว่าเราจะมาถึงจุดนี้เราก็เป็นแฟนคลับหลายๆคนมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆแอนเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มายืนแถวเดียวกันกับพี่ใหม่อยู่แล้ว
จริงๆแอนต้องตั้งรับยังไงบ้างเพราะดราม่าหลังจากนี้มันอาจจะมีมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เยอะมาก
ใช
ต้องตั้ง่รับยังไง
ความฮอตดราม่ามากับความฮอต
ใช่ค่ะ ก็จริงๆดราม่าก็แปลว่าเรายังอยู่ในกระแสอยู่ใช่ไหมคะก็อยากให้ทุกคนฟังว่าอะไรมันจริงอะไรคือไม่จริง
เออเออเออ
แล้วก็ค่อยมาสรุปกันเองนะคะ แต่ว่าส่วนมากดราม่ามันเกิดจากแฟนคลับอยู่แล้ว แต่ว่าก็ฝากติดตามผลงานดีกว่าค่ะ
อย่าง